สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Trip ที่ ดี ที ไอ by อาจารย์นนท์วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมวิธีการใช้คำสั่ง Defeature เพื่อลดรายละเอียดของชุดชิ้นงาน Assembly ให้กลายเป็นชิ้นงาน Part ก้อนเดียวกันครับ โดยเริ่มจากผมเปิด Assembly ขึ้นมาแล้วไปที่ Menu Bar Column Tool เลือกใช้คำสั่ง Defeature ในหัวข้อ Defeature Method ใช้ปุ่มแรกครับ Simplify Geometry แล้วตอบ next ไปยัง step ที่ หนึ่ง เรื่อง component ที่จะเอาออกนะฮะ หัวข้อ remove เนี่ยผมไปใช้หัวข้อ select component ฮะ ติ๊กถูกเอาไว้แล้วคลิกที่ช่อง จากนั้น display ปรับรูปแบบ show all เป็น hide remove component ช่องนี้เลือก component ที่จะเอาออกใส่เข้ามาแล้ว เลือกครบแล้วไปกดปุ่ม update แล้วฮะ โปรแกรมก็จะซ่อนตามเงื่อนไขนี้นะ Hide remove component คือซ่อนชิ้นส่วนที่จะออกไป ผลลัพธ์อยากจะได้แค่นี้นะฮะ ผมตอบ next ไป step ที่ สอง motion การเคลื่อนที่ไม่ใช้ครับ ตอบ next step ที่ สาม to keep จะเก็บอะไรเอาไว้ เดี๋ยวจะไปเลือกผิวส่วนนั้น ตอบ next ไป step ที่ สี่ ดูก่อนว่าเขาเอารายละเอียดอะไรออกไปให้บ้าง ดูผลลัพธ์ทางฝั่งขวามือนะฮะ ก็จะเห็นว่าผิวภายในเนี่ยไม่ได้ถูกเลือกไว้ ไม่ถูกเก็บเลยชิ้นงานออกมาจะกลายเป็นก้อนตันๆ เป็นชิ้นงานตันๆ ผมไปกดปุ่ม back ครับ ย้อนกลับไปที่ step สาม to keep ผมไปเลือกผิวนี้ ผิวนี้ ผิวรู สองฝั่งเลย แล้วก็ผิวภายในนะฮะ สี่ด้าน เอาแค่นี้ฮะ สี่ด้านเท่านั้นเอง ตอบ next ไปดูผลลัพธ์ preview ฝั่งขวามือโปรแกรมจะจัดการเก็บรายละเอียดส่วนนี้ไว้ให้ หัวข้อถัดไป to remove จะเอาอะไรออกเพิ่มอีก ผมไม่เอาออกเพิ่มละ ตอบ next step สุดท้ายครับ หัวข้อผลลัพธ์ result ผมไปเลือกเป็น save as a new document คือทำเป็นไฟล์ตัวใหม่แยกกันออกมา แล้วตอบโอเค ตั้งชื่อไฟล์ตัวใหม่ไปครับ ชื่ออะไรก็ได้ แล้วตอบ save นะฮะโมเดลฝั่งขวามือที่เป็น Preview จะกลายเป็นชิ้นงาน part ตัวใหม่ทันที โดยมี feature ทั้งหมดทุกตัวเนี่ย รวมกันเป็น feature เดียว body เดียวนะฝั่งซ้ายมือตัวงานเดิมบันทึก defeature อยู่ตรงนี้เอาไว้แก้ไขในอนาคตนะฮะผมกากบาทปิดตัวงานเดิมไปก่อน เซฟไปด้วย แล้วก็เปิดตัวงานล่าสุดที่ได้มาเนี่ยให้เต็มหน้าจอ ผมไปดูที่แถบ Display Manager หน่อยนะครับ ปัจจุบันนี้เขาใช้รูปแบบใส่สีแบบโปร่งใสอยู่นะ ผมคลิกขวา remove สีโปร่งใสเข้าไป ก็จะเหลือแค่ตัวงานสีนี้นะฮะ คลิกขวาตัวนี้เลือก remove appearance ออกไปอีกนะฮะ ก็จะได้ตัวงานสีต้นฉบับเลยสีเทาๆนะครับ ไปดู solid body นะ เราได้ body แค่ก้อนเดียวมานะฮะ ตัวงานนี้ได้มาในลักษณะมีเส้นแบ่งผิวด้านบนด้านล่าง ผมต้องการแค่ตัดแยกฝาออกไปในลักษณะที่ฝามีความหนามากกว่าเดิม ฝาเดิมนี่หนาเท่านี้ จากบนลงมานะ หนาเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวต่อไปผมจิ้ม Plane Front เปิด SketchUp แล้วปรับมุมมอง ไปเลือกคำสั่งเส้นตรง มาลากสร้างเส้นนะฮะ ตัดตัวชิ้นงานเอาไว้ อยากได้ฝาต่ำลงมาถึงระดับตรงนี้เลยนะครับ ลากแล้วไป insert feature เลือก split ครับ ตัดแบ่ง สเก็ตเข้ามาอยู่ในช่องแล้วกดปุ่ม cut part ตัดแบ่งส่วนออกเป็นบนกับล่าง ซ้ายมือผมไปจิ้มปุ่มกรรไกรเลือกเอาทั้งหมดทุกชิ้นที่เจอ แล้วตอบโอเค ไปดูที่โฟลเดอร์ solid body จะเห็นว่าชิ้นงานถูกแบ่งเป็นฝาบนฝาล่าง อย่างนี้นะ แยกกันแล้วนะฮะ ตัวฝาบนผมคลิกขวา isolate ดูก็จะได้ฝาที่มีความหนามากกว่าเดิม หน้าตาแบบนี้นะครับ กด exit isolate ส่วนฝาล่างก็คลิกขวา isolate นะ ชุดตัวล่างก็เหลือเนื้อเท่านี้นะครับอ่า exit isolate ครับ กลับมาโชว์เท่าเดิมแล้ว เส้นนี้ผมซ่อนไป ปรับ view เป็น isometric เอาไว้นะฮะ ชิ้นงานเราปรับ display style เป็น shade รูปร่างชิ้นงานก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็สามารถแยกชิ้นส่วนได้เลยจากคำสั่ง explode view นะครับ จิ้มฝา ดึงแกน ตอบโอเค เห็นไหมนะฮะว่าการมาเริ่มชิ้นงานใหม่ modify ค่าอื่นๆเนี่ยทำได้ง่ายและรวดเร็วมากๆด้วยคำสั่ง defeature และเดี๋ยวไว้พบกันกับทริปทิกในการใช้งาน defeature ในรูปแบบอื่นอีกในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ